สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกงไกรลาศ บ้านกลางสองสี่หกห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งนะคะ พวกเราจะพาไปชมบรรยากาศห้องน้ำของโรงเรียนเรากันนะคะ ตามนโยบาย สุขาดี มีความสุข
ซึ่งโครงการสุขาดีมีความสุขเป็นนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ซึ่งห้องน้ำของเรานะคะ ได้ดำเนินการตามนโยบายห้าสค่ะ
ที่หนึ่งห้องน้ำของโรงเรียนเรานะคะ มีเพื่อนเพื่อนเวร ประจำวันคอยทำความสะอาดอยู่เสมอจึงทำให้ห้องน้ำของโรงเรียนเรานะคะ สะอาดแห้งหอม
สองสะดวกโรงเรียนของเรามีรองเท้าให้คอยบริการ ไม่ต้องกลัวเท้าเปียกเลยค่ะ สะดวกมากๆ
สอที่สาม สบายที่นี่ครูและนักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำห้องเดียวกันได้ค่ะ เพราะห้องน้ำของเราสะดวกสบาย ปลอดภัยค่ะ
ข้อที่สี่สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรายังมีอ่างล้างมือ เจลล้างมือ ที่เพียงพอต่อการใช้งาน
ข้อที่ห้าสวยงามห้องน้ำของเรานะคะ ยังมีดอกไม้ตกแต่งที่สวยงาม และห้องน้ำของเรายังน่าใช้มากๆเลยค่ะ
ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ฟ้าก็แม่ฟ้าก็ผ่าหาตึงว่ามันแจ๊ะแม่ขี่รถเครื่องแต่บนฟุตบาทรถกายน้ำสาด ยังมาใกล้ไปไหนก็ได้ตึง
ผอ happy คุณครูและนักเรียนก็มีความสุข เฮ้